อันนี้ต้องเงยไหมไม่ต้องเนาะ เดี๋ยวออกมาเห็นข้างล่างด้วยล่ะ ต้องการให้เห็นแค่นี้ค่ะ การพาใจฉัน ขอหน่อยเท่านั้นคงทำได้ ไม่จริงใจแท้ เดี๋ยวก็อีก9 นาทีลงแล้วนะคะ เช็คสัญญาณพอแล้วที่ว่าโอเคนะมุมนี้ชอบ หากคุณมั่นใจรักไม่เดิมใช้แบบนี้กับอีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งก็แบบยาวหน่อย แน่นอนสักทีรักเดียวไม่มี เร่กล กลางใจคุณนั้นย่อมจะมีฉัน ซุกซ่อนประปน บอกที่ฉันคนสุดท้ายหรือเปล่า ขออยู่แค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ ขอเช็คสัญญาณแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวลองดูซิว่า มันมีหลายกี่อัน ขอหน่อยเท่านั้นถ้าเกิดเราใส่ แมสแบบนี้มันจะเป็นไงไม่เคยใส่แมสแบบนี้เลย ถ้าเกิดใส่แมสแบบนี้จะเป็นยังไงคะเนี่ย แมสแบบนี้ไม่เคยใส่เลย มันเป็นแบบนี้ ไม่เคยใส่แมสแบบนี้เลยเคยใส่แต่แบบนี้ค่ะ เคยใส่แต่แมสแบบนี้ แล้วก็ เขาแจกมาเป็นกรุ๊ป แล้วก็แบบนี้ แบบนี้เขาก็ให้มาเยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็แบบนี้นะคะลองดิ แบบนี้ซักได้อะ แต่ว่ามันยังไม่ได้แกะไม่อยากแกะมันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะแกะ สเตอร์ไลน์อยู่ไม่อยากแกะ เขาให้มาเยอะเลยหน้ากาก2ชั้น อันนี้สวยแต่ว่ายังไม่อยากแกะเพราะไม่ได้ใช้ มันมีเยอะเลยนะคะ แจกมามั่งอะไรมามั่ง เอาคำหวาน มันพลาดใจขอเช็คนะคะขอเช็ค ขอเช็คขอเช็ค ขอหน่อยเท่านั้น คงทำได้ ไม่จริงใจแท้ เนี่ยแจกมาเยอะ แจกมาบ้าน บามเบิก ปีหนึ่งก็จะหมด ข ใช้หมดไหมคะเนี่ย แต่ไม่เคยใช้แบบนี้เลย ไม่ค่อยชอบ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เนาะ ของมันมีอยู่ หากคุณมั่นใจรักไม่หวั่นไหว หรือมี คุณไพบูลย์ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ อ๋อ ชอบใช่ไหมคะ สวยใช่ไหมคะ สีแบบอ๋อแบบนี้เหรอคะ แบบนี้ดีใช่ไหมคะ เนี่ยเหรอคะ แบบนี้สวยใช่ไหมคะ แบบนี้ก็ดี เขาแจกมา ก็มีสีเขียวด้วย แล้วก็สีดำ ส่วนมากจะเป็นของแจก สีดำ ใช้อีกปีหนึ่งก็ยังไม่หมดเลยนะคะเนี่ย ก็ให้มาเยอะนะ ว่าบางทีเรา ไปไหนเราถึงใส่อะอยู่บ้านเราไม่ใส่ ขอบคุณนะคะกำลังใจ <laughs> เดี๋ยวก็ลงแล้วนะคะ อีกแป๊บหนึ่ง อีก5 นาทีนะคะ เช็คสัญญาณดูเฉยๆ ไม่ได้เตรียมเรื่องมาคุยเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> หากคุณมั่นใจรักไม่หวั่นไหว หรือมี แน่รู้สึกว่ามันมุมเมืองมันดีนะคะ รู้สึกว่ามันโอเค แน่นอนเสียทีรักเดียวไม่มี เร่กล กลางใจคุณนั้นย่อมจะมีฉัน ซุกซ่อนปะปน